สวัสดีค่ะทุกคนยูยานะคะ วันนี้อาจจะดูแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราสั่งของมาจาก Urban Decay นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เขาส่งขนส่งมาแปลกมาก แต่ว่าอันนี้ส่งมาโดยเคอรี่นะ แต่ในเว็บของเขาคือ A-commerce อะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามาส่งโดยเคอรี่นะคะ โดยสวัสดิภาพนะคะ นี่คือกล่อง กล่องดูโอเคมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะก่อน ต้องใช้สองมือนิดหนึ่งอ่า แล้วก็ข้างนี้นะคะ เอากุญแจแกะ อ่า แล้วก็ตรงกลาง โอเค อาจจะดูกระดกกระเดื่องนิดนึงนะทุกคน แกะแล้วชาดา นี่คือแพ็กเกจจาก Urban Decay นะคะ สั่งผ่าน Lazada นะ ดูสิคะทุกคน อันนี้คือถุงนะคะถุง อ๋อ นี่คือแพ็กเกจจาก Urban Decay ว้ายจ้า ซองมาสวยมากแม่ โอ้โห แพ็คมาใหญ่โตอลังการนะคะ แพ็คมาดีมาก แล้วก็ไม่เคยเห็นซองหรือกล่องกันกระแทกอะไรที่มันเวอร์ขนาดนี้นะคะ เป็นของ Urban Decay เองนะ แล้วก็มีบิลทะเดในบิลนะคะ บอกว่ามีเอ่อเจ้าตัว Stay Naked Flush นะคะ อยู่หนึ่งหนึ่ง palette แล้วก็ของแถมอีกหนึ่ง palette นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราแกะให้ดู
เอาละค่ะทุกคนมาต่อกันนะคะ จากแกะกล่องแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะถุงกันให้ชมความงามของถุงกันใกล้ๆก่อนนะคะ นี่เลย Urban Decay X Lazada นะคะทุกคนดูดูดูวิบวับวิบวับเป็นเอาจริงคือเป็นถุงที่มันโอดูสวยดูโอเคมากเลยนะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ เป็นเหมือนกับกาวนะ จะแกะออก เป็นถุงที่อลังการมากที่สุดเท่าที่เคยสั่ง Lazada มาเลยเขาบอก แกะให้ดูในโอ้ยกาวคือแบบเหนียวหนึบ <laughs> เหนียวหนึบตะลึบตึบมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็ข้างในนะคะ มาเป็นกล่อง แม่เราก็ลุ้นอยู่ตั้งนาน เราอยากได้เชอรี่อะเธอ แต่เราได้อะไรรู้ไหม เอาอันแรกที่เราส่งสั่งมา นี่นะคะ ถุงเขาจะเป็นแบบเนี้ย ไม่แน่ใจอันแรกคือจะแตกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวแกะตัวที่สั่งมาก่อนนะคะ ตัวนี้พันสามห้าสิบนะคะ โอ้ เหมือนจะแตกว่ะทุกคน ทุกคน มันมีคราบ มันมีคราบสี โอ้ my god รอดไหมเนี่ย โอ้ยแกะยังไงวะ โอ้ แตกนะคะทุกคน โอ้ my god โอ้ยแตกอะ ดูดิ ดูดิมันแตกอะ โอ้ อื้อหือกลิ่นก็ไม่มีกลิ่น แต่ว่ามันแตกอะ เสียใจอะ แต่แตกไม่เยอะ แตกเลย โอเค อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแถมดูซิว่าแตกหรือเปล่า นี่นะคะเราได้ Naked Honey จริงๆอยากได้เชอร์รี่นะ แต่ได้ Honey มาก็โอเคแหละ แกะดูก่อนไม่เคยเห็นของจริง แตกไหมให้ถ่าย ชวบโอ้โห แพ็กเกจสวยงามมาก เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ชับ อุ๊ย ไม่แตก มันไม่แตกนะคะทุกคน มันไม่แตก โอ้ my god สีอลังการมากเลย ส่วนใหญ่จะเป็นโทนน้ำตาล น้ำตาลทองเขียว อันนี้เป็นสีอะไร สีทอง ทองหมดเลยนะคะ เป็นโทนทอง พระเจ้าคงเห็นแล้วว่าเชอร์รี่ไม่เข้ากับเรา พระเจ้าก็เลยส่ง honey มาให้ ดูอันนี้สิเพื่อน โคตรเหลือง เดี๋ยวเอาไว้มาแต่งให้ดูนะคะสำหรับ honey แล้วก็เจ้าตัว <laughs> อันที่แตกนี่เราคงต้องเอาไปทำความสะอาดก่อน ตัวที่แตกดันเป็น bronzer ด้วยอะทุกคน เสียใจอะแตกไปกี่กรัมวะ ทั้งหมดมันอ่อมทั้งหมดน้องเขาก็คือหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ L หรือว่าสี่กรัม แค่สี่กรัมมันยังแตก มันจะเหลือกี่กรัมวะเนี่ย เสียใจ เดี๋ยวเก็บก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้มาเหอะให้ดูเท่านี้จริงๆนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ